สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BOKEH TV นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่
มาไหว้พระ
พระธาตุเรณูค่ะ
พระธาตุเรณูเรียนบ้านใครครับพระธาตุเรณู
บ้านคุณปู่คุณย่าของพ่อค่ะ
บ้านคุณพ่อนะครับผมอ่าครับคุณแม่ครับเชิญครับผมเราก็มาทุกครั้งเราก็ต้องไหว้พระธาตุเรณูทุกครั้งใช่ไหมลูกองค์ข้างหลังน่ารักมากเลยครับผม สีชมพูตะมุตะมิไปเลยครับผม เราไปถวาย อ่าธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะครับลูก ไปเลยไปเลยไปเลย
วันเสาร์คือพระธาตุอะไร
หึ
หนูเหรอ วันวันเสาร์คือพระธาตุอะไรคุณพ่อพระธาตุอะไรนะอยู่ในเมืองอ่ะ
วันเสาร์คือพระธาตุนครลูกหนูเคยไปแล้วรอบหนึ่งครับผมตรงที่มีองค์พญานาคองค์ใหญ่นะลูกจำได้ไหม ไปลูกลูกคนยังไม่เยอะลูกไปเลย
หนูเคยไปแล้ว อันนี้ไปอันนี้สำหรับพระธาตุอะไรเนี่ยสำหรับ
คุณแม่ อันนี้พระธาตุเรณูพ่อจำไม่ได้แล้วคุณแม่
วันอะไรอ่ะพ่อ
พ่อจำไม่ได้ลูกเราต้องไปอ่านดูลูกมันมีที่อ่านอยู่นะครับผม
วันจันทร์หรือเปล่า
วันจันทร์ไหว้พระธาตุเรณูอังคารเลื่อนรู้พระธาตุสิวันจันทร์ลูกถูกต้องครับผมคุณแม่เก่งมากเลยครับ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม อุ้ยแม่เย็นอุ้ย อุ้ยพ่อร้อนคนเดียวผมก็ออกมา อ่าอามา เอาเลยลูกเอาเลย ข้างบนครับลูก ยืดยืด <laughs> ขอโทษ ขอโทษ
<laughs>
ค่ะสาธุด้วยค่ะอ่ะ
แม่มดแดง
ให้หนูด้วย หนูเอาธูปด้วยนะลูก ให้คุณพ่อเลือกเองทูบเอง
เอาเลยครับถือเอาเลยลูก ไป ไหนก็ได้ครับผม นี่ครับผมองค์พระธาตุเรณูนะครับใครที่ได้มาจังหวัดนครพนมก็ต้องมาไหว้องค์พระธาตุเรณูนะครับมาขอพร นะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานแล้วนะครับ โอเคครับคุณแม่ครับเรียนเชิญครับ เจ้าของช่องนี้เงียบมากเลยนะครับเพื่อนๆครับผม <laughs> อ่า
ถอดรองเท้าลูก
ตรงนี้ก็ได้แม่
จุดก่อนแล้วก็เดินเวียนเทียนค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพรคณะสายบุญสายศรัทธาที่เดินทางมาเยือนและ
ได้อยู่ลูกคนละมุมก็ได้นะคะ
เชิญที่ศาลาดอกไม้ธูปเทียนนะคุณโยมนะเชิญที่ศาลาดอกไม้ธูปเทียนต่อบูชาดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปกรา ว่าองค์พระธาตุเรณูกันก่อนนะจ๊ะคุณโยมนะ
โอเคถ้าจะให้ติดง่ายนะพ่อจะบอกวิธีการต้องแบบนี้ลูก
พระธาตุเรณูเป็นพระราชประจำคนเกิดวันจันทร์ พระองค์พระธาตุเสร็จแล้วจะขึ้นไปบนอุโบสถไปกราบหลวงพ่อพระประธานหลวงพ่อองค์แสน หลวงพ่อองค์แสนนั้นเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเวงจอมทองหลังจากนั้นโยมมาทำบุญตักบาตรร้อยแปดสะดอกก็ ก็ศรัทธาเสริมบุญเสริมบารมีหลังจากนั้นญาติโยมท่านใดที่จะร่วม
อ๋อโบเก้นี่ได้บุญเยอะนะนี่
ทำบุญบริจาค ปัจจัย
ยังเป็นเด็กอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่า
บริจาคค่าน้ำค่าไฟค่า
เขาได้มาไหว้องค์พระธาตุเยอะมากนะเพื่อนๆนะ
น้ำหลังคาหรือร่วมบุญสร้างซุ้มประตู
ทุกที่เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็
ที่อยู่ทางด้านหน้าวัด
ชอบพาไปเนาะ ไปทุกที่เลยนะเนี่ย
ที่อยู่ทางด้าน
เขาไปถึงวัดถ้ำเชียงดาวเลยนะเพื่อนๆอยู่ที่ไหนวัดถ้ำเชียงดาว
เอิมเอิม
อำเภอเชียงดาวจังหวัด
เอิม
จังหวัดอะไรลูกเชียงใหม่ไกลไหมหนูเคยไป
เชียงใหม่ สายเชียง
ไกลไหมเป็นเป็นของหลวงตาอะไรวัดหลวงตาอะไร
ไกลมาก เอิมหลวงตาสามะ
หลวงตาม้าโอ้ยังจำได้อยู่เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ถือดีๆครับผม
ตั้งแต่ตอนน่าจะสามขวบค่ะ
ได้ไหมครับลูกอืมได้ไปกี่ครั้งแล้ว
สองสาม
สองครั้งแล้วนะครับผมโอ้โห โอเคครับ มีการรัดด้วยนะเพื่อนๆครับรัดนิดนึง นี่นะครับเพื่อนเหมือนฝาแฝดเลยนะครับผม ตะมุตะมิเหมือนกันเลยนะครับผม
นะโมสามจบค่ะลูก หนูหนูเป็นพนมมืออย่างนี้หนูทำได้ไหมลูกมือหนูน่ะทำอย่างนี้คุณแม่
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ไปสักการะพระองค์พระธาตุเรณูกันก่อนนะจ๊ะคุณโยมนะ พระธาตุเรณูของเราเป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันจันทร์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สำหรับญาติโยมท่านใดที่เกิดวันจันทร์
สาธุลูก อ่าไป
ป่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมแม่ ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม ไป อ่ะไปแม่ไป
จากอันนี้ก่อน
เอาเร็วครับเร็วนี่จับเลย จับไม้จับไม้ดีไหมลูก จับเลย ไม่ใช่จับอย่างเงี้ยลูกนี่เห็นไหมลูกนี่ไง เอาลองดู ลองดูสิ เบามากเลยเพื่อนๆอ่าไป เร็วกว่านี้เอาเปลี่ยนอันก็มี โอ้ โอ้โหเสียง โอ้โหค้อนเหมือนไม้ตีพริกเลยครับเพื่อนๆ อืม โอ้อันนี้ก็ด้วยครับเสียงก้งเลยครับก้ง อุ้ย อืม โอเคครับ ปิดคลิปพ่อหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง BOKEH TV นะคะบ๊ายบายโบเก้ขอตัวลาไปพระธาตุพนมก่อนค่ะนั่นก็คือวันเกิดวันอาทิตย์ของคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดินทางนะครับผมวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับออกมาอีกแล้ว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 โอ้โห ไปขึ้นรถครับ
ขออนุโมทนากับนางสมุง